ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ MRT 3 ยอดประตู 3 นะครับ สั้นว่าจะเดินไปด้านข้างนี้เพื่อที่จะไป วัดสุทัศน์นะ แต่ว่าไม่รู้ว่ายังไงบ้างอันนี้คือด้านหน้าของเราคือดิโอลด์สยามนะครับ ห้างดิโอลด์สยามก็จะมีของขายเยอะ แล้วก็มีของโบราณโบราณนะครับ ดิโอลด์สยาม เฉลิมกรุงอยู่ด้านหน้าพูดแต่ว่าฝนตกอะทุกคนเอาไงดีอะ ไปไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย นี่มันต้องเดิน เดินแล้วก็ไปทางนี้ แต่ว่าไปทางนี้ได้อยู่ไม่เป็นไร เดินไป เหมือนมันจะมีคาเฟ่อยู่ตรงนี้อยู่ เดี๋ยวเราไปรีบเดินไปแล้วก็ไป แวะคาเฟ่แล้วก็ไปนั่งคาเฟ่แล้วกันฝนตกก็จะได้แบบนั่งพักผ่อน ด้านขวานี้คือขายปืนนะฮะ ส่วนมากแถวนี้จะเป็นร้านขายปืน อ่ะ พอมันตกมานิดนึงแล้วมันก็หยุดตกมานิดนึงแล้วมันก็หยุด มันทำให้คนแบบว่าไม่กล้าออกไปไหนนะ แต่ไม่เป็นไรเรา พร้อม <laughs> เราพร้อมอยู่แล้ว เนี่ยท่านี้ ร้านขายปืนเยอะมาก เนี่ยเดี๋ยวเราเดินไปด้านหน้านี้นะครับ เพื่อที่จะไปวัด สุทัศน์ แต่ว่าในระหว่างที่เดินไปวัดสุทัศน์ก็คือ มีสวนสาธารณะก็คือสวนลมณีนาถนะครับ อยู่ด้านขวามือนะฮะ หรือใครจะ แวะคาเฟ่แวะอะไรก็อยู่แถวนี้ก็เยอะแยะนะครับ ถนนลงท่า ถนนลงท่า <laughs> เดินจริงๆอ่ะเดินไม่ไกลนะครับ จาก MRT 3 ยอดประตู 3 นะครับ แล้วก็ เดินไปวัดสุทัศน์นิดเดียว แล้วจากวัดสุทัศน์ไป วัด ภูเขาทองก็นิดเดียว คือจริงๆอ่ะมันอยู่ ใกล้ๆกัน แต่ว่าเราจะขยันเดินหรือเปล่าแค่นั้นเอง เครื่องจักร เป็นเครื่องจักรใหญ่ๆเลยอ่ะ เหมือนเป็นเครื่องปั๊มอะไรสักอย่างหนึ่ง เนี่ยส่วนลมณีนาถอยู่ด้านขวามือนะครับ อุ้ยร้านกาแฟ เปิดหรือเปล่า โอ้เป็น โอ้เป็นนี่มีร้านกาแฟอยู่ตรงนี้ด้วยน่ารักมากเลย เนี่ยทุกคนเดี๋ยวเราจะมาร้านนี้น่าจะชื่อว่าซูว่าคาเฟ่นะครับ ก็ เปิดอยู่เนี่ย ถึงประมาณ 5 โมงเย็น เข้าไปท่านในดีกว่าเปิดทุกวันปิดวันพุธ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่นะครับทุกคนแล้วก็มาดูปลา ทำไมตู้ปลาใสจังเลยทำไมของเรามันไม่ใสแบบนี้ สวยมาก อันนี้ก็คือแบบเป็นคาเฟ่ที่อยู่ใกล้ๆกับ วัดสุทัศน์นะฮะ อย่างเดี๋ยวเราค่อยเดินไปวัดสุทัศน์อีกทีหนึ่งให้ดูบรรยากาศ มีอันนี้ด้วยนะมีเค้กด้วย ประมาณนี้ ไป นั่งพักกันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวเราเดินต่อนะครับ ตอนนี้ก็นั่งพักดื่มเครื่องดื่มกันสักระยะหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้เวลา 4 โมงเย็นนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกันต่อไปที่ วัดสุทัศน์นะฮะ นี่ไปเดินดูบรรยากาศวัดสุทัศน์ก็น่าจะเปิด ถึงประมาณ6 โมงอยู่มั้ง นี่4 โมงอยู่เลย เดินเยอะมาก ช่วงสัปดาห์นี้คือเดินเยอะมาก เดินเยอะจริงๆ เดินวันละประมาณ10 กิโลได้ทุกคน ที่แบบเราเดินคือ บางทีเราเดินอะ ในหนึ่งคลิปทุกคนอาจจะคิดว่ามันเดินไม่เยอะเท่าไหร่คือแบบระยะทางในการเดินบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ถ่ายในบางจุดที่มันไม่มีอะไรอะไรเงี้ยนะแล้วก็ในหนึ่งวันน่ะเราก็จะเดิน บางทีเราแบบถ่าย2 คลิป3 คลิปอะไรเงี้ย มันก็อาจจะ เดินไปแบบจุดหนึ่ง แล้วก็ คลิปที่2ก็เดินไปอีกจุดหนึ่งคลิปที่3อีกจุดหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบว่ารวมระยะทางวันหนึ่งก็เป็น10 กิโลได้ เดินไกลจริง เดี๋ยวต้องไปแข่งเดินทนแล้วมั้งนี่ นี่สวนลมณีนาถ เราจะไปไหว้ พระที่วัดสุทัศน์กันก่อนนะครับ ไม่ได้มาวัดสุทัศน์ระยะหนึ่งแล้ว เดี๋ยวพาทุกคนไปวัดสุทัศน์ แล้วก็ไปดูบรรยากาศการ ไหว้พระกันเข้าตรงนี้ไม่ได้ต้องไปเข้าด้านหน้านะครับ เฮ้ตรงนี้ อ๋อนี่เข้าด้านข้างนี้ได้อยู่นะ จริงๆอะเราเข้าด้านข้างได้แล้วก็ไปออกด้านหน้าได้นะครับ เดี๋ยวมาเข้าทางนี้ อ๋อนี่ไง อ๋อถ้าคนไทยเข้าฟรีคนไทยเข้าฟรีต่างชาติ100 บาทนะฮะ ให้ดูบรรยากาศ ไปเดี๋ยวเราแบบ ให้ดูบรรยากาศนี่เห็นไหม มี สถานที่ อันนี้คือเดี๋ยวเราค่อยไปไหว้ทีหลังเนี่ยนะเบื้องต้นเราต้องมาตรงนี้ก่อนถ้าใครมานะก็คือสำหรับชาวต่างชาติให้มาชำระค่าธรรมเนียมอยู่ตรงนี้100 บาทนะครับ เดี๋ยวเรา ไปเดินนี้ อ๋อรู้สึกว่า หลวงพ่อจะ สวดตรงไหนอะ สวดมนต์เย็นด้านนู้นเหรอ อ๋อด้านนู้นหรือเปล่า ขึ้นไปไหว้พระก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดสุทัศน์อ๋อหลวงพ่อกำลังสวดมนต์พอดีเลย สวดมนต์เย็น นี่นะครับ สาธุ
สัจวัชเชนะโหตุเม ชยมังคลังอุตตมังเคทวันเทหัง อริยปโทชนานัง โมคาปเวสายะ
ตอนนี้เราก็ไหว้พระในพระอุโบสถเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะออกไปด้านนอกกันแล้วก็ไปเดินดูบรรยากาศกันว่าเป็นยังไงบ้าง ด้านข้าง ด้านข้างนี้น่าจะเป็น มันแบบ เจ้าอาวาสหรือเปล่า เอาเข้าไปนิดๆหน่อยๆ สาธุ อ๋อเขามาอันนั้นไง เหมือนที่เขาบอกว่าสุทัศน์เหมือน มาตัดกรรมมาอะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่ให้มาไหว้พระแล้วก็มาตัดกรรมตัดอดีต สมัยก่อนว่าเรา เคยสัญญาอะไรไว้แล้วก็เคยแบบ เหมือนแบบมาตัดออก ว่าเราเคยสัญญาหรือว่าเคยผูกมัดกับใครไว้อะไรเงี้ย นี่เห็นไหม อยู่ด้านใน อ๋อ ศาลาจิตเมตตาสาธุ เดี๋ยวเราจะ เดินไปทางด้านนี้นะครับเพื่อที่จะไปชมอีกฝั่งหนึ่งนะครับไปไหว้พระ ในพระอุโบสถอีกฝั่งแล้วกัน โอ้ดอกไม้ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็มาเยอะอยู่นะทุกคน Wat Suthat นะฮะ เดี๋ยวเราเดินออกไปด้านนู้น สวยมาก บรรยากาศ ตอนนี้ก็ 4:12 น.นะครับอันนี้เป็นพระอุโบสถ ที่เราเข้าไปไหว้พระเมื่อสักครู่นะครับ เดี๋ยวเราออกไป อีกฝั่งหนึ่ง บรรยากาศของวัด นี่เราจะไปตรงนั้น ไปตรงกลางดีกว่าเนาะ แล้วก็เดินอ้อมสกไกลใช่ ลงจากตรงนี้เมื่อกี้แล้วก็เดินไปนู่น เดี๋ยวเราเดินไปทางนี้ เดินไปทางนี้เดินไปทางนี้ ฟืบ โอ้ตรงนี้มุมนี้สวยเนาะ ทำไมกล้องเอียง <laughs> ทำไม เย้ ถึงแล้ว สาธุ อุ้ยด้านในสวยมากอุ้ยนี่พระเหมือนแบบฟิลพระอาทิตย์กำลังจะตกดินทุกคนเห็นปะ แต่ว่ามันจะมืดๆหน่อยนะเพราะว่า โอ้โห นกบินเฉียวหัว สวยงาม ด้านนี้ก็สวยด้านนี้ก็สวย ไปเราขึ้นไปด้านบนกัน คืออะไรดอก มีบัว เอานี่เรามาด้านหลังเหรอ อุ้ยเราไม่เคยมาด้านหลังตรงนี้เลยอะ ครั้งแรกนะเนี่ย ทุกทีเราจะเข้าด้านหน้าแล้วก็ เดินไปอีกที่หนึ่งแต่นี่คือมาอยู่ เหมือนประตูด้านหลังอะเห็นนะ สวยอะ ในมุมนี้สวยนะ โอ้ สีทองอร่ามเลย สุดยอด ไปขึ้น แล้วบันไดก็คือสูงมากเนี่ยเขาบอกระวังลื่น ตอนนี้เราก็เข้าไปไหว้พระ ประธานด้านในแล้วนะครับก็เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศรอบข้างสักเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ เราก็จะเดินออกไปนอกวัดนะครับ นี่บรรยากาศ สวยมาก ก็คือจะมีพระรอบ สวย แต่ว่ามันจะ แสงอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะทุกคนเพราะว่า เห็นไหมเห็นฟ้าไหม เหมือนฝนจะตกอะมันเลยแบบ มืดครึมนิดหน่อยถ้า แบบแดดดีๆนะโหสวยมากคือเราเคยมาถ่ายตอนแบบเมื่อนานมาแล้วถ่ายรูปเนาะ แสงจัดๆเงี้ยแสงแบบจ้าๆโอ้ยสวยมาก ในทางนี้คือด้านที่เรา ผ่านมาก่อนหน้านี้นะครับหลวงพ่อจะไปสวดมนต์ด้านใน แล้วก็ตรงนี้ก็คือจะเป็นแบบว่า เป็นอุโบสถอีกหลังหนึ่งก็คือจะมีพระประธานอยู่ตรงนี้ใหญ่มากสวยมากด้วย ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดินกันต่อนะครับก็คือ จะเดินออกไปอีกฝั่งหนึ่งซึ่งฝั่งที่เรากำลังจะเดินไปจะเป็นด้านหน้าวัดนะครับแล้วก็เดินออกไปก็จะทะลุเป็น เสาชิงช้า อยู่ด้านหน้า ห้ามนั่งบนมา มันมืดมากฝนคาดว่าค่ำนี้น่าจะแบบ ลงแรงพอสมควรอยู่นะฝนเนี่ย ตอนมานี่คือเดินมาตอนขากลับ ขอเป็น นั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับไปรถไฟฟ้าได้ไหม <laughs> เพราะถ้าเดินน่ะกลัวจะไม่ทัน ฝน หยดลงมาแล้วหนึ่งหยดแล้วไปทางนี้นะครับ เดี๋ยวเราออกไปทางด้านหน้านี้นะครับ สวยมากเลยวัดสุทัศน์ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้า คนเยอะมาก เนี่ยถ้าเดินออกไปก็เป็นหน้าวัดแล้ว ออกไปตรงเสาชิงช้าแล้วนะครับ ฝนก็เริ่มมาแล้วนะครับ <laughs> ฝนมาจริงก็ไม่ได้มาหลอกๆนะมาจริงๆเลยนี่โอ้เนี่ย หลวงพ่ออยู่ด้านในสวยมาก ครับ โอเคตอนนี้เราออกมาจากบริเวณวัดแล้วนะครับนี่คือ นี่เลย นี่คือเสาชิงช้านะครับเดี๋ยวข้ามไป บริเวณเสาชิงช้านี่เลยนะฮะ ฟ้ามืดหน่อยนะทุกคน นี่ เสาชิงช้าแล้วก็วัดสุทัศน์นะครับอยู่วัดสุทัศน์ก็นี่อยู่ตรงนี้แล้วก็เสาชิงช้าก็อยู่ทางด้านซ้ายของเรานี่เองนะครับ เสาชิงช้า ไป ประมาณนี้นะครับทุกคนนี่คือถ้าสมมติว่าเราจะกลับรถไฟฟ้านะครับก็สามารถที่จะเนี่ย เดินไปนี้เลี้ยวขวาแล้วก็เดินตรงไปเรื่อยๆเลย เดินไปปุ๊บเลี้ยวขวาแล้วเดินตรงไปก็จะเป็น รถไฟฟ้าสามยอดนะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับเจอกันบ๊ายบาย ตอนนี้เราอยู่กันที่บริเวณหน้าวัดสุทัศน์นะครับแล้วก็ด้านหน้าที่เราเห็นอยู่ตรงนี้จะเป็นเสาชิงช้านะครับเดี๋ยวซันจะพาทุกคนเดินเนี่ยไปด้านนี้นะครับไปเดินดูบรรยากาศกันว่าเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเดินแบบเล่นๆนะ ไปทางเจ้าพ่อเสือนะครับ บรรยากาศช่วงเย็น 4:30 แต่ว่า <laughs> คือที่มืดๆเนี่ยเพราะว่าฝนกำลังมานะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแบบว่าย่านเมืองเก่าหน่อยๆเนาะก็ ตึก ก็จะเก่าๆแต่ว่าก็บรรยากาศดีนะ นี่เห็นไหม ไป เดี๋ยวเราไปได้แล้ว ข้ามได้นะครับว่าฝั่งด้านนี้สีแดง โห คือไฟเขียว10 วิ ไฟแดง1 นาทีไฟเขียว10 วิมีจริง เดิน ทำไมคนเยอะจังเลยอ่ะ อันนี้เทวสถานนะครับนี่ วัดสุทัศน์กับ เสาชิงช้าอุ้ยฝนมาจริงอ่ะทุกคน ฝนเริ่มตก เราไปด้านนี้ ไปด้านนี้เลย ว่า มีอะไรอ๋อนี่เป็นแบบ
กำไรร้อยเดียวกำไรร้อยเดียวเนี่ย
ส่วนมากเป็นสังฆทาน
นั่งรถมาก็25 บาทแล้วนั่งกลับมา25 บาทเหลืออะไรวะกู
เป็น สังฆภัณฑ์ อ๋อนี่ขนม นั่นบ้านขนมปังขิง บ้านขนมปังขิงอยู่ตรงนั้น แล้วก็ร้านน้ำร้านอะไรเงี้ยนะ ซอยหลังโบสถ์พราหมณ์ คือแค่4:30เองอะ มืดมืดมาก อ๋อแถวนี้รู้สึกว่าจะมีแบบอันนี้ด้วยนะ ที่เขามีอะไรนะเผือกทอดไม่ใช่เผือกทอดเผือกหิมะอร่อยนะแถวเนี้ย เคยมากินครั้งหนึ่งเมื่อนานมากแล้ว แต่ว่า มืดขนมทอด
เดี๋ยวทางถนนมันหักนกไม่ได้นะครับตรงยาวไปเลยนะครับตรงยาวไปเลยนะครับจัดงาน2
โอ้คน
วันนะครับ
โอ้โห
วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับจัดงาน2 วันนะครับตรงไปเล้ยนะครับ
เอาแล วตรงไปเลยนะครับเลี้ยวไม่ได้นะครับ เอาแล้วเลี้ยวไม่ได้นะครับ